ทุกคนคะวันนี้หมอจะมาสรุป 5 เทคนิคในการทำ IF เพื่อการลดน้ำหนักให้ได้ผลค่ะ ใครอยากจะรู้นะคะต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลย สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Health You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของ IF นะคะหรือ intermittent fasting เนี่ยเราพูดคุยกันมามากมายหลายคลิปแล้วนะคะ ทั้ง IF คืออะไร IF กินอะไรได้บ้าง IF ช่วงอดต้องกินอะไร เราคุยกันมาเยอะแล้วนะคะ เอาโดยสรุปเลย IF คืออะไรเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ การทำ IF หรือ intermittent fasting นะคะ คือการที่เรากำหนดระยะเวลาในการกิน และระยะเวลาในการอดอาหารเป็นช่วงๆค่ะ มาจากคำว่า intermittent นั่นเอง fasting ก็มาจากคำว่าอดอาหารค่ะ คือการกินและการอดเป็นช่วงๆค่ะ ซึ่งการทำ IF นะคะ จริงๆแล้วก็ค่อนข้างฟรีสไตล์อยู่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเราสามารถกำหนดทั้งระยะเวลา แล้วก็ช่วงเวลาในการกินและอดได้ด้วยตัวของเราเองเลยค่ะ แต่หลายๆคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาแล้วว่าทำ IF แล้วน้ำหนักไม่ลง ทำ IF ไม่เห็นได้ผลเลย สุดท้ายก็ท้อแท้แล้วก็เลิกทำไปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอมาบอก 5 เทคนิคดีๆ ในการทำ IF เพื่อการลดน้ำหนักให้ได้ผลกันค่ะ เรามาฟังกันไปทีละข้อเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เรื่องของการกำหนดระยะเวลาสำคัญมากนะคะ พยายามปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเองด้วยนะ ข้อแรกระยะเวลาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ค่ะ การทำ IF นั้นคือการกำหนดระยะเวลาในการกินและอดเป็นช่วงๆค่ะ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้เองเลย ว่าเราจะอดอาหารเป็นเวลากี่ชั่วโมง กินเป็นเวลากี่ชั่วโมง และจะเริ่มกินหรืออดที่เวลากี่โมงถึงกี่โมงนะคะ เราสามารถกำหนดทุกอย่างได้ตามใจของเราเลยค่ะ โดยหมออยากจะบอกนิดนึงว่าให้เรากำหนดให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะกำหนดการทำ IF ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกฝืนหรือยากลำบากในการทำนะคะ ไม่ใช่ว่าพยายามเปลี่ยนชีวิตประจำวันให้เข้ากับการ IF แบบนี้จะยากนะคะ เราพยายามกำหนดให้มันสอดคล้องกับการทำงานของเราให้มากที่สุด เราจะได้ทำได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้ในเรื่องของจำนวนชั่วโมงล่ะ เรื่องของจำนวนชั่วโมงเนี่ยเราก็ได้คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการทำ IF นั้นเราควรที่จะค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ควรจะฝืนทำนานๆ ทำอดอาหารเยอะๆตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ไหวไปเสียก่อน โดยจริงๆแล้วการทำ IF เนี่ยเริ่มได้ผลตั้งแต่การอดอาหารแค่ 12-13 ชั่วโมง ก็เริ่มจะได้ประโยชน์จาก IF แล้วนะคะ ในเรื่องของการชะลอวัย การกระตุ้นออโตฟาจีก็เริ่มจะได้ผลแล้วล่ะ ทีนี้เนี่ยบางคนถ้าสามารถขยับเวลาเพิ่มได้อีกนิดเนี่ยถ้าไปถึง 14-16 ชั่วโมงได้ก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะเป็นระยะเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยจะเริ่มในการเผาผลาญไขมันออกมามากขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าค่อยๆขยับเวลาเพิ่มไปถึงเวลาประมาณนี้ได้ ถือว่าสุดยอดมากเลย ค่อยๆลองดูนะคะ นอกจากเรื่องของระยะเวลาแล้วนะคะ ช่วงเวลาของการทำ intermittent fasting ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ บางคนเนี่ยทานอาหารเช้าแล้วอดมื้อเย็น แต่บางคนเริ่มทานเที่ยง แต่กินไปจนถึงดึกเลย แบบนี้ใครจะให้ผลดีกว่ากัน ในความเห็นของหมอนะคะ หมอก็จะแนะนำให้เป็น early feeding ค่ะ ก็คือทานเช้า ทานเที่ยง แล้วก็งดเย็นนะคะ หรืออาจจะขยับเวลาเล็กๆน้อยๆได้ แต่อยากจะเริ่มทานข้าวเช้าให้เร็วค่ะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเรากำลังเตรียมพร้อมฮอร์โมนเพื่อรับมือกับเรื่องของอาหารเช้า เพื่อรับมือกับกิจกรรมที่กำลังจะตามมาเมื่อเราตื่นขึ้นมาค่ะ การทาน early feeding เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสมดุลฮอร์โมนของเรามากที่สุด ถ้าเป็นไปได้ early feeding จะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อถัดมานะคะ ข้อที่2ค่ะ สำคัญไม่แพ้กันเลย อย่าลืมควบคุมเรื่องของปริมาณ และอย่าทานของว่างระหว่างมื้อนะคะ หลายคนพอทำ IF เนี่ยจะเจอปัญหานี้ค่ะว่ากลัวจะหิวระหว่างที่เราอดอาหาร ดังนั้นช่วงที่หมอบอกว่าให้กินได้ก็จะกินอัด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 เข้าไปซะเยอะเลย เสี่ยงที่จะได้รับพลังงานเกินไปอีกเยอะเลยค่ะ ดังนั้นข้อสำคัญเลยนะคะ อย่าเพิ่มปริมาณอาหารที่กินในช่วงที่หมออนุญาตให้กินนะคะ ให้กินพอๆเดิมหรือถ้าจะลดปริมาณลงได้ก็จะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือให้งดการทานของว่างค่ะ การทานของว่างนะคะ การทานมื้อย่อยๆเนี่ยจะเป็นการเติมน้ำตาลเข้าสู่กระแส จะเป็นการเติมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดของเราค่ะ ส่งผลให้ตับอ่อน ส่งผลให้อินซูลินของเรายังคงทำงานอยู่ตลอดเวลา ผลที่ตามมาในระยะยาวนะคะ เราจะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการดื้ออินซูลินขึ้นมาค่ะ ซึ่งภาวะนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้เราอ้วนหนักไปใหญ่เลย ดังนั้นคนที่ทำ IF แล้วไม่ผอมสาเหตุหนึ่งก็มาจากการกินเยอะเกินไป รวมไปถึงการกินจุกกินจิบกินของว่างตลอดวัน แบบนี้จะเป็นเหตุผลให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน และยิ่งอ้วนหนักกว่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวังเลย ถัดมานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าใครกลัวหิวนะคะ ไม่อยากหิวเร็ว ให้เพิ่มการทานโปรตีนและเพิ่มการทานไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งหมอก็ได้พูดไปในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าถ้าเราอยากจะทานอาหารที่ให้อยู่ท้องให้อิ่มนานเนี่ย เราจะเลือกทานอะไรได้บ้าง สามารถไปฟังคลิปนี้โดยละเอียดได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอสรุปสั้นๆก่อนว่า อาหารที่ทำให้เราอิ่มนานเนี่ยคืออาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะ รวมไปถึงอาหารที่มีไฟเบอร์สูงด้วย ยกตัวอย่างอาหารเหล่านี้นะคะ อย่างแรกอาจจะเป็นพวกผักใบเขียวหรือผลไม้หลากสีสามารถรับประทานได้เลยนะคะ ในกลุ่มของโปรตีนเนี่ยอาจจะเลือกทานเป็นไข่ไก่ไข่ต้มนะคะ สามารถทานได้เครื่องดื่มที่มีโปรตีนเนี่ยก็สามารถดื่มได้ทั้งนมถั่วเหลือง นมธัญพืชที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเลือกของ whey isolate หรือผงโปรตีนจากพืชก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าหาได้นะคะ อยากจะให้หาโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล หรืออาจจะเป็นคีเฟอร์จะช่วยเพิ่มโปรไบโอติกให้กับร่างกายของเรา ช่วยในการคุมความหิวความอิ่มได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทานได้ค่ะ แต่ก็อยากจะให้เลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสีนะคะ ยกตัวอย่างเนี่ยเช่นเรื่องของข้าวกล้องนะคะ พวกธัญพืชเต็มเมล็ดหรือ whole grain เนี่ยก็จะช่วยให้เราอยู่ท้องได้ดี เพราะเขาจะมีไฟเบอร์แถมมาด้วยค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการกินพวกน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะคะ พวกน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆ อันนี้ต้องหลีกเลี่ยง จะยิ่งทำให้เราหิวเร็วขึ้นค่ะ ถัดมานะคะมาถึงเทคนิคที่ 4 แล้วค่ะ ระหว่างที่อยู่ในช่วง fasting หรือช่วงอดอาหารเนี่ยสามารถรับประทานสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องดื่มที่ไม่มีแคลอรี่ค่ะ หมอก็ได้พูดไปในคลิปนี้แล้วอีกเช่นกันนะคะ เรื่องว่าช่วงอดเนี่ยเรากินอะไรได้บ้าง อธิบายไว้โดยละเอียดเลย มา overall สรุปกันดีกว่าค่ะ สิ่งที่กินได้ที่หมอบอกเครื่องดื่มที่ไม่มีแคลอรี่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วบางตัวเนี่ยก็สามารถช่วยเราควบคุมความหิวได้ดีเลยค่ะทำให้เราอิ่มนานขึ้น อยู่ท้องมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงบางตัวเนี่ยช่วยในการเผาผลาญพลังงานเพิ่มเติมได้อีกด้วย ช่วยในการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างของเครื่องดื่มที่สามารถทานได้ในช่วงอดอาหารนะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มของน้ำเปล่าหรือน้ำแร่เนี่ยก็สามารถทานได้เลยค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มของชาหรือกาแฟดำนะคะ ก็สามารถทานได้เช่นกัน แต่จะต้องไม่เติมพวกนมสด ครีมเทียม นมข้นนะคะ น้ำตาล น้ำเชื่อม หรือแม้แต่น้ำผึ้งห้ามเติมลงไปเด็ดขาดเลย เพราะพวกนี้แหละที่จะเป็นตัวเติมพลังงานเข้าไปในเครื่องดื่มเหล่านี้ค่ะ น้ำสมุนไพรหรือน้ำขิงก็ทานได้อยู่ในข้อแม้เดียวกันว่าต้องไม่เติมน้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำผึ้งนะคะ รวมไปถึงถ้าใครจะทาน apple cider vinegar หรือ ACV นำมาเจือจางกับน้ำก็สามารถทานได้ค่ะ ช่วยในการควบคุมความหิวได้เป็นอย่างดีเลย และข้อสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ 5 อันนี้สำคัญมากห้ามลืมเลยนะคะ อย่าละเลยเรื่องของการออกกำลัง อย่าละเลยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โดยธรรมชาติของร่างกายเรานะคะ เมื่อเราอดอาหารเป็นระยะเวลานานๆ ร่างกายของเราก็เหมือนโทรศัพท์มือถือนั่นแหละค่ะ เมื่อแบตเตอรี่จะหมดเนี่ย ร่างกายของเราก็จะเซนส์และว่าอุ๊ย พลังงานเราจะไม่พอแล้วนะ เราติดถ้ำเราอยู่ในช่วงอดอาหารหรือเปล่า เขาจะเข้าสู่ช่วง power saving mode ทันทีเลยค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำอะไร เสื่องๆซึมๆ นิ่งๆ รู้สึกหงอยๆไปหมดเลยนั่นก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเนี่ยน้อยลงอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยแข็งใจใจแข็งนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆค่ะ ไม่ต้องนานมาก 20-30 นาทีก็จะช่วยในการรักษากล้ามเนื้อของเราเอาไว้ให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะถ้าเราปล่อยกล้ามเนื้อให้มันค่อยๆฝ่อลงไปเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้เตาเผาพลังงานเราน้อยลง BMR เราน้อยลงนะคะ แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะเข้าสู่ช่วง Plateau Phase หรือช่วงที่ภาวะน้ำหนักค้างได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นค่ะ ถ้าอยากจะให้น้ำหนักเราลดลงอย่างต่อเนื่อง ห้ามละเลยเรื่องของกล้ามเนื้อเด็ดขาดเลย คนทำ IF ไม่ได้ห้ามออกกำลังกายนะคะ สามารถออกกำลังกายเบาๆได้แม้แต่ในช่วง fasting ก็สามารถออกกำลังได้ค่ะ แต่อย่าหักโหมนะ ไม่ใช่ไปวิ่งมาราธอนไปออกกำลังกายหนักๆ อันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน และนั่นแหละค่ะ คือ 5 เทคนิคในการทำ IF เพื่อการลดน้ำหนักให้ได้ผล ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ